นี่คือสิ่งที่คุณไม่เคยรู้ ผัดไทยจานละ สี่สิบ บาท เปลี่ยนชีวิตดิฉันได้ยังไง <laughs> จบปริญญาตรี จี พี เอ สามจุดห้า แต่หางานไม่ได้สักที สอง ปีเต็ม <sighs> สัมภาษณ์ไป สี่สิบเจ็ด บริษัทตกทุกที่ บางที่บอกไม่มีประสบการณ์ บางที่บอก overqualify เงินออมหมด ค่าเช่าห้องค้าง พ่อแม่อยู่บ้านนอกต้องส่งเงินมาให้ วันหนึ่ง เดินผ่านป้าขายผัดไทยริมทาง เห็นเธออายุ หกสิบเอ็ด ปียังทำงานหนัก คิดว่าทำไมดิฉันถึงอายที่จะทำงานแบบนี้ ขอเรียนรู้กับป้าเริ่มจากช่วยล้างจาน รับออเดอร์ ค่าแรงวันละ สามร้อย บาท สัปดาห์แรกมือบวม เท้าบวม กลับห้องร้องไห้ทุกคืน แต่เรียนรู้การทำธุรกิจจริง ๆ คำนวณต้นทุน บริหารลูกค้าจัดการเวลา สาม เดือนต่อมาป้าให้ดิฉันจัดการ Facebook Page ทำ online marketing ลูกค้าเพิ่มขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์รายได้ป้าเพิ่มขึ้น ดิฉันได้ค่าแรงเพิ่มเป็น หมื่นห้าพัน บาท บริษัทไอทีเห็นผลงาน digital marketing ของดิฉัน เสนองาน Marketing Manager เงินเดือน สามหมื่นห้าพัน บาท ดิฉันเรียนรู้ว่าไม่มีงานไหนต่ำต้อย มีแต่คนที่ยังไม่พร้อมเรียนรู้ บางทีเส้นทางที่เราไม่อยากเดิน กลับเป็นทางลัดสู่ความสำเร็จ ติดตามเรื่องราวที่จะเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณ โดยเรื่องเล่าพัฒนาชีวิต